สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเป็นธนบเนกเพื่อนเนาะในช่วงบ่ายๆยามมื้อแลงนะครับเพื่อนๆโอ้อากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับเนาะอากาศร้อนแห้งนะครับเพื่อนๆแดดตอนกลางวันนี่ร้อนนะครับเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงกว่านะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสีมาเบิ่งเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเพื่อนๆเนาะ เลขเก้ามาตรงๆนะครับเนาะนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะคำเตือน นะครับเนาะคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอันนี้ก็คือคำเตือนของเรานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมอันดับต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะอันดับต่อไปเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่ง ไล่ซื้อของเพื่อนๆนะครับผมจักหน่อยเนาะนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนได้ร่วมทำบุญมานะครับเพื่อนๆนะครับผมเนาะไล่ซื้อของเพื่อนนะครับผมสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับเนาะสองหมื่นเนาะ นะครับผมเฮาสีบ่อ่านนะครับเนาะให้เพื่อนๆเบิ่งเอาเลยนะครับเนาะนะครับเจ็ดสิบแปดเนาะนะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับสิบเจ็ด สิบแปด สองหมื่นนะครับก็มาฮอดสี่โมงแรงของมื้อนี้นะครับเนาะสี่โมงแรงของมื้อนี้นะครับ นะครับเนาะนะครับคุณนันทวันนะครับเนาะคุณเคหรือคุณเอียงนะครับเนาะนะครับคุณพยอมนะครับคุณยศสวดีนะครับเนาะอันนี้นะครับคุณสุธาทิพย์ นะครับคุณธรรมรงค์คุณวิชาคุณ กรวรรณนะครับวิรพันธ์คุณจตุจารุจุธามาศคุณสุทธิพงศ์คุณวิภานะครับเนาะแล้วก็คุณนพดลคุณบรรจบคุณคุณ บี อี เอ ซี เนี่ยครับเนาะคุณ บี อี ซี นี่นะครับผมเพราะว่ามันมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับผ่านเคาน์เตอร์หรือเปล่านะครับเนาะแต่คุณวิไลลักษณ์นะครับคุณสมศักดิ์คุณชนิดาภูบาลนะครับคุณสมนึกคุณสุนันท์เอกราชนะครับคุณอุทัยวันคุณสุภชัยคุณจะ คุณจุรีพรนะครับคุณมัชรีนะครับเนาะนะครับ คุณพิมพรนะครับคุณสำริดแล้วก็คุณพิญญดานะครับเนาะเป็นตัวนี้นะครับ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาบวกใส่นี่นะครับสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับเนาะสิบเจ็ดกับสิบแปดรวมกันเลยนะครับสิบเจ็ดนะครับเนาะกับสิบแปด นะครับผมพฤษภาคมนะครับเนาะ นะครับผมหกหกนะครับรวมยอดนะครับเนาะ รวมยอด นะครับผมไปที่นะครับเนาะ เก้าหกห้าศูนย์นะครับเนาะเก้าหกห้าศูนย์นะครับเก้า หก ห้าศูนย์นะครับเนาะเดี๋ยววันที่นี้เฮาก็เอาตัวนี้บวกใส่กับตัวนี้นะครับเก้าหกห้าศูนย์นะครับเนาะ นะครับผมเก้าหกห้าศูนย์นะครับผมสิบเจ็ด สิบแปด สองหมื่นนะครับเนาะนะครับแล้วก็มาบวกใส่กับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับอันนี้เขารวมเข้ามาทั้งหมดนี่นะครับรวมมารวมมามาฮอดตัวนี้นะครับเนาะนี่คือรวมยอดนะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับบวกกันเลยนะครับเนาะ นะครับผม นะครับผมเฮาร่วมกันเรียบร้อยเดี๋ยวมันก็จะได้ไปที่ตัวนี้ครับสอง นะครับสอง นะครับสี่ แปด หกนะครับเนาะนะครับผมยอดของเฮากสิยุดมองนี้นะครับเนาะในตอนนี้นะครับเนาะตอนนี้นะครับผมเพื่อนเนาะอันนี้คือเพื่อนๆร่วมทำบุญมานะครับเนาะไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับในตอนนี้เนาะเอานะครับผมสำหรับใน การทำบุญของเฮานะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเอานะครับผมเอาต่อไปเฮาสีบมาเบิงตัวเลขกันเลยนะครับเนาะตัวเลขกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับตัวเลขในตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม กาเดินมาสี่งวดนะครับเนาะสี่งวดแล้วก็งวดหางวดนะครับงวดหางวดล่าสุดนี่นะครับได้สามนะครับเลขสามมาหลักหน่วยนะครับได้เก้านะครับมันมันจะชอบมาหลักหน่วยนั่นเองนะครับมันชอบมาหลักหน่วยหน่วยล่างวิ่งล่างนะกันนะครับเนาะมันมาหลักหน่วยเขาเลยเขียนหน่วยล่างนะครับแต่วิ่งล่างนะครับเนาะเลขสามมาหลักหน่วยออกเจ็ดสามเลขเก้ามาสองตัวนะครับออกเบิ้ลเก้าเก้าเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมได้หนึ่งนะครับมาเลขหนึ่งนะครับมาหลักหน่วยออกเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้หานะครับ เลขหาตัวนี้มาหลักหน่วยออกหกหานี่นะครับผมในงวดล่าสุดได้เก้านะครับได้เก้าเนาะนะครับผมได้เก้าในเก้ามาหลักหน่วยนะครับแต่มันเบิ้ลนะครับเนาะมันเบิ้ลมันก็มาสองอันนะครับเนาะเบิ้ล นะครับผมมาเลขเก้ามาเบิ้ลนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับเนาะ บานที่นี่นะครับเพื่อนๆสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวห้องสีมาประมวลผลเลยนะครับเนาะว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับในงวดนี้เนาะนะครับตัวที่ห้องมาประมวลผลก็คือตัวนี้นะครับหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยว่าเก้าศูนย์สามนะครับเนาะเก้าศูนย์สาม หลักหน่วยก็เลขสามนะครับสามบวกสามนะครับสามสองเทียสามสองเทียก็เป็นหกได้หกนะครับเนาะได้หกนะครับบวก หลักสิบสองเทียนะครับหลักสิบก็คือหลักสิบล่างนะครับก็คือเลขเก้านะครับเก้าเก้าเป็นแปดนะครับ เป็นแปด นะครับแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับบวกเก้าคงที่ นี่ครับเนาะบวกเก้าคงที่บวกกันเลยนะครับเนาะ หกบวกแปดมันเป็นสี่เอ่อหกบวกแปดเป็นสี่เด้นะครับหกบวกแปดเป็นสี่สี่บวกเก้ามันเป็นสามนะครับ นี่นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับได้เลขสามนะครับเพื่อนๆเนาะได้เลขสาม นี่นะครับผมได้เลขสามถ้าได้เลขสามนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าได้เลขสามตัวนี้ถ้าเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับเนาะหลักสิบหลักหน่วยของเรานี่นะครับเนาะ หลักสิบหลักหน่วยของเรานี่นะครับมีเลขสามหรือไม่นะครับเนาะ นะครับนี่ครับหลักหลักสิบหลักหน่วยเรานะครับในเลข หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเนาะมันจะไม่มีเลขสามอยู่หลักสิบนะครับมันก็จะมามีเลขสามอยู่ในหลักหน่วยแล้วมันก็มาตรงเลขคู่คี่ด้วยนะครับหลักหน่วยมันได้เลขคี่นะครับตรงเลขสามนะครับเนาะนะครับได้เลขสามนะครับเพื่อนเนาะ ถ้ามันได้เลขสามนะครับเพื่อนๆมันก็จะเด่นไปที่สองตัวนี่คือเก่านะครับเนาะเด่นไปสองตัวคือเก่าคือหนึ่งกับสามนี่ครับสองตัวนะครับเนาะ หนึ่งกับสามนะครับนี่นะครับตัวไหนจะเป็นตัวเด่นตัวไหนจะเป็นตัวตัวรองนะครับเนาะแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะอยู่ในมาครบล่างนี้มันไม่มีเลขสามนะครับมันมีแต่เลขหนึ่ง นะครับในหลักสูตรนี้นะครับในหลักหน่วยนี้มีเลขหนึ่งและเลขสามเลขสามตัวนี้ชนเลข เด่นวิ่งล่างตัวเดียวคือหลักหน่วยล่างนี่นะครับมาตามสเต็ปนะครับ นี่เป็นหลักหน่วยนะครับมาหลักหน่วยทุกงวดนะครับเนาะแล้วก็เป็นหลักหน่วยแล้วก็มีเลขสามเลขสามก็อยู่ในหลักหน่วยนี่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขในตัวนี้ก็จับไปเลยสองตัวนี้นะครับ นะครับจับให้มั่นเลยหนึ่งกับสามนะครับสองตัวนี้ในหลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งกับสามนะครับเพื่อนๆเนาะหนึ่งกับสามนะครับ เลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาซีมาเบิ่งเลขอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ นะครับผมก็คือสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะ อันนี้ก็คือสูตรวิ่งล่างตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรเก่าของเฮาก็คือสูตรที่เฮาใส่มาเป็นประจำในสูตรที่ได้เก้าในงวดที่ผ่านมานั้นเป็นสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นสูตรใหม่ที่นำเสนอให้เพื่อนๆเป็นงวดแรกคืองวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้เป็นงวดที่สองแต่ว่าตัวนี้นะครับเฮานำเสนอให้เพื่อนๆมา หลายงวดแล้วนะครับสองสามงวดแล้วตัวนี้นะครับเนาะได้สี่เลขสี่มาหลักสิบนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้มันก็จะชอบมาหลักสิบนั่นเองนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับ นะครับวิ่งล่างสิบล่างก็ว่าได้นะครับเนาะสิบล่างก็ว่าได้แต่ว่ามันก็ไปหลักหน่วยอยู่หนึ่งงวดนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะตัวนี้ได้สี่เลขสี่มาหลักสิบออกสี่เจ็ดได้เก้าเลขเก้ามาหลักสิบออกเก้าสอง ได้แปดเลขแปดมาหลักสิบออกแปดศูนย์ได้ห้านะครับมาเบิ้ลนะครับห้าห้าเนาะนะครับได้เจ็ดนะครับเลขเจ็ดมาหลักสิบออกเจ็ดสามนะครับได้เก้ามาเบิ้ลอีกนะครับเนาะมาเบิ้ลคือเก้าเก้านะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่ได้หนึ่งนะครับหนึ่งไปหลักหน่วยนะครับมีอยู่งวดเดียวที่ไปหลักหน่วยก็หนึ่งไปหลักหน่วยออกเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานี่นะครับเพื่อนเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับหก แล้วเลขหกก็มาหลักสิบนะครับมาหลักสิบนะครับเนาะ เลี้ยวบานที่นี่งวดล่าสุดนี่นะครับงวดที่มันเกิดเห็ดหูหนูก็คืองวดล่าสุดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ เพราะวันเป็นยังตีมันไม่มานั่นเองนะครับเนาะมันได้ไปที่เลขแปดนี่ครับเนาะ มันได้ไปที่เลขแปดนะครับเพื่อนๆได้ไปที่เลขแปดแต่เลขมันออกไปที่เก้าเก้านะครับเนาะถ้าเราจะเติมไปอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นเก้านะครับเป็นสองตัวนะครับเนาะเป็นสองตัวนะครับผมมันก็จะมาในเก้าเก้านะครับเนาะเก้าเก้านี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้มันหลุดเด้อนะครับ นะครับผมจะเข้าดราม่าเด้อ <laughs> มันหลุดแต่มันเทียบเทียบเคียงนะครับมันแต้มเดียวเราก็เสียดายสูตรนะครับเนาะเฮากะสิมาเพิ่มไปให้มันเป็นเก้านะครับผมเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวมันจะเป็นไรไปนะครับเพราะว่าสูตรเจ็ดโตเฮายังมีเลยนะครับสองตัวนับภาษาอะไรเฮากะสิมาเทียบตัวนี้นะครับตัวที่ตัวกิ่งของเขานี่มันหลุดนะครับตัวกิ่งนี่มันหลุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะ มันเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวมันจะเป็นเลขเก้าเลขเก้ามันก็จะมานะครับเพื่อให้สูตรมันเดินต่อนั่นเองนะครับเนาะมันก็จะมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยเก้า เก้านะครับเนาะนี่นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่ทาเข้าเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะได้เลขเก้าเลขเก้าก็จะมาในหลักสิบหลักหน่วยเลยมาเลขเก้ามานะครับมันแต้มเดียวนะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมในงวดนี้เข้าไปเบิ่งมันจะได้ตัวใดนะครับเนาะเราก็เทียบชนได้นะครับเนาะเข้ามาเทียบเบิ้งนะครับเนาะว่ามันจะเป็นตัวใดนะครับเนาะในตำแหน่งที่เอามาประมวลผลนะครับหลักแสนนะครับหลักสิบสองครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยครั้งที่สามบวกสามคงที่ได้เลข สองตัวนะครับเนาะเพราะว่าเขาที่เพิ่มเป็นอีกหนึ่งตัวนะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมมันสิเป็นสองปกติมันจะมีตัวเดียวนะครับตัวเดียวเสียวหลุดนะครับเนาะนะครับเทียบชนได้หรือไม่นะครับเนาะ แล้ววันที่ดีนะครับเพื่อนๆแล้วเฮาสีมาบวกกันไปเลยนะครับหลักแสนนะครับก็คือเลขหนึ่งวางเลขหนึ่งเลยนะครับหนึ่งนะครับเนาะบวกหลักสิบก็คือศูนย์ ศูนย์ได้ศูนย์นะครับเนาะ หลักสิบล่างก็คือเลขเก้านะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยล่างเออหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขเก้าคือเก้านะครับเนาะแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสามนะครับเลขสามตัวนี้แล้วก็บวกสามคงที่นะครับเนาะบวกสามคงที่ นะครับเดินเลขไปสองตัวเนาะนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่บวกกันเลยนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้าได้ห้านะได้ห้า นะครับเลขตัวนี้นะครับถ้าเพิ่มไปอีกหนึ่งมันจะเป็นหก นะครับมันจะได้สองตัวห้ากับหกถ้าห้ากับหกนะครับเพื่อนๆห้ากับหกตัวจริงคือเลขห้าตัวรองคือเลขหกเพราะว่าเขาเพิ่มเอาเองเด้นะครับผมนี่นะครับบานที่นี่ทาอยู่ในสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับถ้ามันเป็นเลขห้ากับเลขหกมันจะมาชนเลขหกตัวนี้นะครับเนาะ อยู่ในสูตรมาสองตัวล่างมาครบสองตัวล่างนี้จะไม่มีเลขห้านะครับ มันจะมีเลขหกนะครับมันจะมีเลขหกอยู่ตรงนี้นะครับเนาะคือมันจะชนหกนะครับนี่นะครับมันจะชนเลขหกมันจะได้ห้ากับหกนะครับห้ากับหกนะครับผมตัวจริงคือเลขห้าแต่มาหลุดตัวสำรองคือเลขหกนี่มานะครับเนาะในเลขเก้านะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับผมหรือจะมาเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับเนาะนี่นะครับจะมาเป็นแบบนี้หรือไม่เลขตัวจริงไม่มามาตัวรองคือเลขเก้าเนี่ยนะครับเนาะเพิ่มไปหนึ่งตัวเลขเก้าตัวนี้นะครับผมก็มาติดเด่นนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเลขตัวที่สองเนี่ยนะครับตัวที่สองนี่ก็มาติดเด่นนะครับเนาะติดเด่น มาติดเด่นในหลักสิบนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะที่เขามาไว้นะครับ ติดเด่นเพราะว่ามันอยู่ในสูตรสองตัวล่างด้วยนะครับเพื่อนๆเรียวบานที่เลขตัวนี้นะครับถ้ามันจะเป็นเลขนะครับผมงวดนี้ไม่ได้เลขคู่เลยแต่ว่าคู่คี่นั้นมันหลุดมานั่นเองนะครับมันได้เลขคู่งวดนี้งวดก่อนหลุดงวดนี้ได้เลขคู่ ในเลขคู่คี่ในหลักสิบเนาะบานที่นี้ได้เลขศูนย์นะครับศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ สอง หก แปดเลขแปดตัวนี้ชนมาครบล่าง นะครับเลขหกตัวนี้มาชนครบร่างนะครับเนาะเลขห้าตัวนี้นะครับผมไม่ชนนะครับไม่ชนในมาครบล่างแล้วก็เป็นเลขคี่ด้วยนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขในตัวนี้ก็จะเด่นไปที่ตัวนี้นะครับเนาะหกนี่นะครับหกนะครับแล้วก็ห้า หก แปดนี่สามตัวนี้นะครับแล้วก็ศูนย์นะครับเนาะเลขทุกตัวนี้จะเด่นไปที่เลขหกนะครับจะเด่นไปที่เลขหกแล้วที่นี่หกนะครับหก หนึ่งนะครับถ้าหก หนึ่งนี่มันก็จะเข้าแต้มเจ็ดตัวนี้นะครับหก หนึ่งเข้าแต้มเจ็ดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเลขหกตัวนี้นะครับในสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนี้นะครับผมมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบางทีมันหลุดมันหลุดก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะจับเอาเลขนี่ห้า หกนะครับเนาะนี่จับเอาตัวนี้เลยนะครับผม ในเลขตัวที่เป็นเลขเด็ดนะครับเนาะก็จะเป็นห้า หก แปดนะครับห้า หก แปดนี่นะครับเนาะห้า หก แปดเอาสามตัวนี้นะครับเนาะ ห้า หก แปดจับไปที่สามตัวนี้เลยห้า หกแล้วก็แปด เอาไปจับคู่กับหนึ่งกับสามนี่ครับสองตัวนี่สามกับสองนี่ครับสามกับสองได้หกคู่นะครับได้หกคู่ก็จะได้ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับผมแล้วก็หกหนึ่งหกสามแปดหนึ่งแปดสามนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมนี่มาตัวนี้เลยนะครับหกหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับไปที่คู่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับผมแล้วก็ห้าสาม นะครับแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็หกสามแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามตัวที่เข้าแต้มนะครับเนาะตัวที่เข้าแต้มนะครับเพื่อนๆตัวที่เข้าแต้มมันจะมีอยู่สอง สามคู่ก็คือห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งแล้วก็แปดสามมีสี่คู่นะครับ ห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งหกสาม ห้าหนึ่งห้าสามหกหนึ่งแปดสามมีสี่คู่นะครับมีสี่คู่ตัวที่ไม่เข้าแต้มมีสองคู่คือแปดหนึ่งกับหกสามไม่เข้าแต้มนะครับเนาะไม่เข้าแต้มนะครับเพื่อนๆ เลี้ยวบานที่นี่เลขตัวนี้มันจะเด่นไปที่เลขหกนะครับรองแปดนะครับเด่นหกรองแปดตัวนะครับผมตัวเลขนะครับตัวที่ มันความน่าสิเป็นนะครับความน่าจะเป็นไปหลายนะครับผมก็คือนะครับผมเลขในตัวที่มันเป็นตัวที่เด่นที่สุดก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ตัวที่หกตัวรองเนี่ยสามตัวนี้ก็กินกันบ่ลงนะครับกินกันไม่ลงตัวนี้มาใน วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวแล้วก็แปดนะครับหกถ้าเลขนะครับเนาะถ้าเลขมันจะเป็นมันจะเป็นหกหนึ่งนะครับเนาะหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนี่นะครับหกสามนี่ยากหกสามยากหกหนึ่งนี่มีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็ห้าหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงห้าสามมีเปอร์เซ็นต์สูงแปดหนึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงแปดสามมีเปอร์เซ็นต์สูงแต่ตัวที่เข้าแต้มก็คือแปดสามเพราะฉะนั้นหกหนึ่งเป็นความน่าจะมาหกสามนี่ยากนะครับห้าหกหนึ่งนี่ มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากหกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง แปดหนึ่งนี่ไม่เข้าแต้มก็ตัดนะครับเนาะแปดสามนี่มีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากเนี่ยแปดสามตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็เลขห้าตัวนี้นะครับผมยังไม่ติดนะครับไม่มีอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ มันก็ไม่ติดแต่ว่ามันก็ยังเป็นเลขคี่อยู่นั่นเองนะครับเนาะนะครับแปดกับหก สองตัวนี้ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างที่จะจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับสองตัวนี้นะครับเนาะหกกับแปดนี่นะครับหกกับแปดจับใส่กับหนึ่งกับสามนี่ครับหนึ่งกับสามนี่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับห้านี่เป็นตัวรองห้า หนึ่ง ห้า สามเป็นตัวรอง หก หนึ่ง นะครับหก หนึ่งนี่เป็นตัวเด่นนะครับหก สามนี่เป็นตัวรองนะครับเนาะแต่ว่าหก สามนี่มันไม่เข้าแต้มนะครับไม่เข้าแต้มแล้วก็แปด หนึ่งนี่เข้าไม่เข้าแต้มนะครับแปด สามนี่เข้าแต้มเพราะฉะนั้นเลขก็จะเข้าแต้มเป็นสี่คู่นะครับเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่งนะครับแล้วก็แปด สามนะครับเพื่อนๆเนาะมันจะมีติดเด่นอยู่ทั้งหมดทั้งสี่คู่นี้จะมีเลขเด่นอยู่คือห้า หนึ่งก็จะมีเลขเด่นคือหนึ่ง ห้า สามก็จะมีเลขเด่นคือสามนะครับ หก หนึ่งนี่มีเลขเด่นทั้งสองตัวเลยหก หนึ่งนะครับหก สามก็มีเลขเด่นทั้งสองตัวนะครับแด หนึ่ง มีเลขเด่นขึ้นเลขหนึ่งแต่ไม่เข้าแต้มนะครับแต่ว่าแปด สามนี่มีเลขมีเลขเด่นเด่นอยู่ในตัวนี้คือเลขสามนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขมาครบสองตัวล่างตัวนี้ก็เดินดีนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับผมได้ตัวเดียวได้ตัวเดิมกับงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนเนาะหรือจะมาเบิ้ลอีกหรือไม่ถ้าเบิ้ลก็หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับเนาะหรือจะมาแต่ว่าเลขเดินเบิ้ลของเรามีอยู่สองคู่ด้วยกันนะครับเนาะจะมีอยู่คู่ศูนย์ ศูนย์เนี่ยครับเนาะ แล้วก็คู่สอง สองนะครับจะมีอยู่สองคู่คือเลขเบิ้ลนะครับศูนย์ ศูนย์กับสอง สองนะครับเนาะนี่คือเลขเบิ้ลมีสองคู่ในงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมในคู่เบิ้ลนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลขเพื่อนบอกว่าเลขสัญจรนะครับสัญจรก็คือเลขที่ไปออกที่จังหวัดสารมหาสารคามมาสันว่า จังหวัดมหาสารคามนี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็จะมีเลขสามกับเลขสี่เยอะมากนะครับเกี่ยวกับจังหวัดของเพิ่นนะครับเนาะนะครับผมเกี่ยวกับจังหวัดของเดี๋ยวเขากับข้อมูลของเขาก็ยังบ่ทันในนั่นนะครับเขาบ่ทันได้เช็คข้อมูลอยู่เนาะว่าอันเลขตัวไหนมันเกี่ยวกับอันนั้นเนี่ยแต่ว่านะครับเราก็จะเล็งไปที่เลขตัวนี้นะครับเลขสามนะครับเนาะมีเลขสามนะครับแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเลขเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับผมเฮาสิมี อ่าช็อตมีช็อตเด็ดอันนึงให้เพื่อนๆเบิ่งในท้ายคลิปเนาะนะครับเพราะว่ากับแก่นะครับเพื่อนๆกับแก่ กับแก่ขึ้นรถอันแอดน้ำบุญนะครับเนาะกับแจ้นะครับเพื่อนๆกับแจ้กับแจ้ตัวบอกง่ายจับอยู่กระโปรงรถตัวเอดเป็ดอยู่นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปไว้อยู่เลยเดี๋ยวเฮาเสียเพื่อนๆเบิ่งเนาะนะครับผมนะในท้ายคลิปนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแอดเสียวไว้เพียงสักนี้นี่นะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะก็คือเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะมันน่าสนใจมากคือตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นอย่างเลขมันจะพึ่งมานะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เพิ่งมานะครับผมถ้าเป็นเจ็ด แปด เก้าก็ว่ากันนะครับเนาะนี่นะครับสี่ ห้างวดนี่โอ้กำลังดีห้า สี่ ห้า หกงวดนี่นะครับเพราะว่าเลขนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเนาะนี่คือตัวอย่างนี่ครับความเป็นมาของมันคือนี่ตัวนี้นะครับเนาะมันจะเดินมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดนะครับนี่นะครับงวดที่เก้านี่งวดมันหลุดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขนี่มันจะมาทั้งหมดเนี่ยห้า หก เจ็ดงวดนี่มาสบายๆนะครับเนาะแต่ว่าถ้ามาฮอดแปดฮอดเก้าแล้วมันจะหลุดนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวมันเสียวหลุดแต่งวดนี้นะครับแต่ว่าเลขตัวนี้มันก็จะเพิ่งมานั่นเองนะครับเนาะมันจะเพิ่งมานะครับผมมันเพิ่งมาเนาะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะเป็นเลขตัวนี้งวดนี้ได้เลขสามป่ะนะแล้วก็มาชนเลขเด่นเราด้วยนะครับเนาะเลขสามตัวนี้นะครับจะเป็นห้า สามหรือหก สามหรือแปด สาม นะครับผมเนาะอยู่ในสามตัวนี้นะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะเลขหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งมันก็เด่นเหมือนกันเพราะว่ามันมาในเลขตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยล่างตัวนี้มาในมาครบล่างนะครับเพื่อนๆเนาะสองตัวนะครับสองตัวนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับสองตัวหนึ่งกับสามนะครับเนาะตัวใดจะเข้าวินนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาขันกันต่อนะครับเนาะเราจะจับโดยแต้มรวมนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะแอดเขียวไว้เพียงสำนีนะครับเลขของเราได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับหลักเล็งไปที่สามตัวนี้นะครับเนาะนะครับหลักสิบหลักหน่วยไปที่สองตัวหนึ่งกับสามนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมเลขสูตรนี้มันก็เพิ่งจะเดินมานะครับเพิ่งจะเดินมานะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียไปเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะเอาไปเบิ่งคลิปกันสักก่อนกับแย่ ขึ้นรถประสันบ้าไว้นะครับเนาะเอานะครับผมกะสิลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ นะครับเพื่อนๆเนาะเพิ่งสีล่างรถเพิ่งสีแล้วนะครับเนาะนะครับผมจังไดยังโผล่ออกมานะครับผมบอกว่ามันนะครับผมผู้เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่ามันออกมาจากซุ้มล้อนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาจับอยู่นี่นะครับเนาะ
กับแจ้ตัวบักใหญ่เลยมาจับอยู่รถจังซี่
นะครับผมตุ๊กแกนะครับกับแก่ตัวบักใหญ่นะครับเพื่อนๆเนาะเอ้ยนะครับเนาะมันมาได้จังไดนะครับเนาะ
ฮะ
การรถก็จอดไปกับนะครับผมมันมาได้จังไดนะครับเนาะนะครับผม
อ๋อโถ่บ่เป็นตัวน้อยๆเนาะ
นี่นะครับกับแก่นะครับขึ้นรถตัวบักใหญ่นะครับผมนี่นะครับเนาะสำหรับกับแก่ตัวนี้นะครับแต่ว่าการทะเบียนรถนะครับเนาะสำหรับทะเบียนรถก็เป็นป้ายขาวนะครับนี่ก็คือทะเบียนนะครับเนาะนะครับแปดหกหนึ่งเจ็ดนี่นะครับเนาะก็ไปเปลี่ยนมาได้เพราะท่านพ่อ อาทิตย์อาทิตย์เนี่ยนะครับเนาะนะครับผม นะครับผมอาทิตย์กว่าๆนี่แหละนะครับเนาะนี่นะครับก็ทะเบียนรถเนาะนะครับผมสำหรับเลข ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมก็ออกไปในงวดที่มันออกเจ็ดหนึ่งนะครับแต่ว่าป้ายทะเบียนยังบ่ทันติดนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมก็เอาพิจารณาเบิ่งนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นกามีแนวแปลกๆนะครับเนาะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับ
กับแจ้ตัวบักใหญ่เลยมาจับอยู่รถจังซี่ ฮะ อ๋อโถ่บ่เป็นตัวน้อยๆเนาะ